เอาวิดีโอนะ
เฮ้ยแล้วนักปั่นไปไหน
เฮ้ย
นักปั่นไปไหน
แม่ ไอ้เหี้ยมาดูดิมาดูดิดิมาดูดิมาดูดิดิ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ไปไอ้สตาร์ทเครื่องอะไรเก่ง
โอเค
โอเดตไปที่ตักยามา ต้องไว้
ก็ตกลงแล้วก็อย่างเงี้ยกดยกเลิก ภาพแล้วภาพไอ้
เขาบอกว่ามีหลายแบบ
ภาพพูดดิบอยู่ไหน ปรับกล้องกันเลยภาพ ภาพพูดดิบอะ
ไว้ที่ตักยา อยู่หลังห้อง
เด้อ
มีชุดเยอะอยู่แต่ว่ามันก็หลากหลาย
อืม ไม่อยากเจอเพื่อนกู
ขอด้วย
อืม
ไปดูไป
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตาโคตรบวมเป็นผีเลย
เลยสามสามเก้า
อ้าวพอเวลาเก็บข้าว พอเวลาไม่เก็บข้าวมาช้าช้า
โอ้มายี่สิบนะคะ
เรียนอยู่แล้วครู
ต้องควันนะเว้ยเฮีย
กูอยากได้ป๊อปคอร์นบ้างแต่ไม่ติดเลย